สวัสดีค่ะ วันนี้โอจะมาทำอะไรให้ดู วันนี้โอตำน้ำพริกกะปิ โออยากกินอันนี้ใช่ไหมไข่ทอดชะอมอะแต่โอไม่มีชะอม แล้วโอก็เลยที่เนี่ย โอซื้อไอเนี่ยใบล็อกคูล่านะเขาเรียกใบล็อกคูล่าใช่ไหมที่เนี่ยนะ โอก็เลยใช้ใบเนี้ยแทนใบชะอม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ก็เหมือน เหมือนกับชะอมเลย คือตีไข่เราก็ใส่ไป แล้วก็ทอดมันก็จะอร่อยคล้ายๆใบชะอม แต่มันไม่มีกลิ่น เหม็นเขียวเหมือนชะอมแค่นั้นเอง แต่มันอร่อยอร่อยเหมือนกับชะอมเลยตำน้ำพริกกะปิต้มน้ำต้มผักเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวจะมาทอดให้ดูว่า ทอดไอใบล็อกโคล่ากับไข่เนี่ยนะให้ดู ว่ามันจะทอดออกมาแล้วเป็นยังไง นี่นะคะใบล็อกโคล่าเดี๋ยวจะเอาล้างน้ำเราก็จะตีไข่เราก็ใส่ไปเหมือนทอดเหมือนกับตอน ทอดไข่ใส่ใบชะอมมา นี่นะ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดๆแต่ว่ามันจะไม่เหม็น เขียวมากเท่ากับใบชะอมอะ นี่ค่ะโอก็ตีไข่แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำมันซีอิ๊วขาวพริกไทย ก็เรียบร้อยนะแต่ว่าโอ้ไข่โอสี่ใบว่ามันเหมือนจะน้อยไปเลยอะโอใส่ใบโลโคล่าเลยเยอะ แต่ว่า ไม่เป็นไร กินผักเยอะๆเนาะ <laughs> อยากกินให้มันเป็นผักเยอะๆเขาก็ ตั้ง เปิดใส่น้ำมันให้แบบกระทะร้อนๆแล้วก็เทใส่ไปเลยก็เหมือนกับตอนทอดไข่เจียวธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่โอแค่ทอดใส่ใบล็อกโคล่าลงไปนะโออยากมีใบชะอมไงแต่โอไม่มีใบชะอมอะโอก็เลย เพราะว่าตำน้ำพริกกะปิต้มผักอะไรเงี้ยอยากกินแบบ กับให้มันได้อรรถรสนะ <laughs> คือมันต้องมีไข่เจียวชะอมอะไรเงี้ยแต่ไม่มีโอนึกได้ว่าเออโอซื้อใบล็อกโคล่ามา มันก็เยอะนะมันอัดอยู่เนี้ยแล้วนี่ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหม นี่กระทะก็เริ่มร้อนแล้วพอกระทะร้อนก็ เทใส่ลงไปเลย ร้อนยังวะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วใส่ลงไปเลยนะ มันก็เริ่มสลบสลบแล้วเห็นไหมเผื่อมันใส่ไปในไข่ แต่ว่าไข่สี่ใบนะเนี่ย โอ้ยตายห่ากระทะไม่ร้อน กระทะไม่ร้อน ว้ายว้าย โอ้ กระทะไม่ค่อยร้อนอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ร้อน เออ มันจะร้อนได้ไงเปิดไฟแค่ไม่ได้ไฟ เปิดไฟไฟกลางเอง นี่ เหมือนไข่ชะอมบ้านเราไหม สมมุตินะ สมมุติว่ามันเหมือนกันแล้ว ตำน้ำพริกกะปิต้มผักไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วโอก็จะมีไข่ทอดใบร็อกโคล่า เฮ้ย กระทะโอไม่ร้อนโอเปิดไฟผิดโอเปิดไฟไม่ได้เปิดไฟร้อนโอเปิดไฟกลางไว้เฉยๆแต่ไม่เป็นไรมันก็เริ่มละ อุ้ย เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวไว้ทำสลัดหรือว่ามันเหลือแค่นี้หรือว่าไว้กินเวลาถ้าจะแก้มตำแตงยังไม่รู้เลยจะตำหรือเปล่าเพราะว่าคิดว่าอยากกินน้ำพริกกะปิมากกว่านะก็เลยทำน้ำพริกกะปิเลยร้อนสิทำไมไม่ร้อนล่ะจริงๆอ่ะมันต้องน้ำมันเอ้ยน้ำมันมันต้องร้อนมากกว่านี้มันก็จะชู่เลยใช่ไหมแต่เนี้ยโอ้เปิดไว้โอ้ไม่ได้เปิดเปิดไฟแค่อันกลางกันเองเปิดไฟไว้เบาเกินไปแต่น้ำมันมันก็เลยไม่ค่อยร้อนแต่นี้กลิ่นเริ่มกลิ่นเหมือนมันจะไหม้แล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรเราชอบกรอบๆเกรียมๆลุ้นมาตอนที่มันจะกลับเนี่ยแหละจะกลับให้มันแบบไข่มันไม่แตกได้ยังไงดูสิว่าจะทำยังไงไม่ให้มันแตกกลับดูดิแต่กลิ่นมันเริ่มเกรียมแล้วว่ะโอ้ยกลิ่นมันเกรียมมากเลยจะกลับได้ยังไงวะเนี่ยกลับได้กลับได้เออหอมมากเลยอ่ะเออได้เรื่องอ่ะหอมมากเลยเหมือนไข่ชะอมไหมอ่ะดูดิเหมือนไหมอ่ะดูนะเหมือนไหมอ่ะเหมือนไข่ชะอมไหมเห็นไหมเหมือนเนาะเหมือนไข่ชะอมเลยได้เรื่องด้วย แต่ว่ามันน่าจะเต็มจานเกินไปอะ จานมันจะใหญ่เกินไปอะ แล้วนี้ไฟมันก็จะแรงเกินไปแล้วนะ เหมือนมันจะไหม้แล้วนะ <laughs> ครับ อะไรลูก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดูด้วยว่ามันเกรียมนะ ทางนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ นะ เดี๋ยวไปกินกับน้ำพริกกะปิโอเลย อุ้ยดีอ่ะ เอาต้องกลับแบบไหนเนี่ย เพราะมันใส่จานไม่ได้ มันใหญ่ มันเยอะเกินไป นี่ดูนะ นี่งามมากเลย ดูดิ ไข่ไหม เหมือนชะอมไหม ไข่ทอดใบร็อกโคล่านะ เวอะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินกันนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหม น่ากินไหม นี่เห็นไหมคะ น้ำพริกกะปิโอ ผักต้ม ผัก แล้วมีกะหล่ำดอก แตง แล้วก็แครอท แล้วก็ไอเนี่ย ขึ้นฉ่ายญี่ปุ่นป่ะ ที่มันต้นใหญ่ๆ โอก็ไม่รู้ว่าขึ้นฉ่ายญี่ปุ่นไหม แล้วโอก็มีนี่ใบร็อกโคล่าทอดไข่ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับชะอมอะนะ ก็เหมือนแบบชะอมบ้านเราอะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหม <laughs> แต่มันก็เหมือนนะ แล้วมันก็อร่อยอะ ก็คล้ายๆนะ แต่รสชาติมันก็ไม่ใช่ชะอมอะ แต่มันก็อร่อยอะ เขาก็ตำน้ำพริกไว้ น้ำพริกกะปิไว้ นี่เห็นไหม น้ำพริกกะปิน่ากินไหม นะ เขาก็จะจัดการเลย <laughs> มันโควิดอะนะ ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรยังไง ก็ทำกับข้าวก็เนี่ย นั่งกินให้ดูซะเลย มุดลงไปบ้านย่า โอ้ พาย่าขึ้นมาด้วยแน่ๆเลยเนี่ย เห็นไหม ใบร็อกโคล่า เหมือนกับชะอมล่ะ เหมือนชะอมเลย คล้ายๆ ย่าต้องพักนอนพักกลางวัน นี่ตี 1 เอ้ย ตี 1 ว่ะ บ่าย 1 ครึ่ง
Ich hatte alles mit dabei, Mama.
กูดลูกเก่งมากครับ เห็นไหม อร่อย แล้วก็บนตัวเอามิดมามาเอสกินไหมลูกกินข้าวไหม กินข้าวไหมครับ มันกิน
Komm,
ไส้กรอกไปแล้ว
Ganz ruhig. Gleich wieder. Wow, Feuerwehr.
อร่อยมากเวลากินกับน้ำพริกกะปิอะ
Die Rutsche schwitzt auf die Polizei.
เขาส่วนมากที่นี่เขาก็จะมากินกับ ผักสลัด แล้วเขาก็จะใส่กับไอ้เนี่ย
Komm, ich rutsch.
พิซซ่า มันจะมีพิซซ่าหน้า Rucola แล้วก็มันจะมีเคสให้ ชีสนะเนี่ยโรยให้อะ แล้วก็แบบใส่กับ อะไรอะพวกแฮมพวกอะไรเงี้ย พิซซ่านะ แต่เนี่ยลองเอาไปทอดกับเอามาทอดกับไข่แล้วอะใช้แทนกับเหมือนกับใบชะอมอะ มันก็อร่อยอะ ดีมาก ดีสุดๆ
Komm mit Shell. Du musst dich noch beeilen.
น้ำพริกผักนะ ไม่อ้วน ลดหุ่นไปในตัว แต่ถ้ากินอย่างโอนี่ก็ไม่น่าจะผอม <laughs> ถ้ากินอย่างโอนี่ก็ไม่น่าจะผอม
Feuerwehr. Oh Tannenbaum. Oh Tannenbaum, wir können deinen Bädern.
ร้องเพลง เขาเหงาไม่มีเพื่อนนะ ลงเมื่อกี้ ตอนเช้าลงไปประมาณ10 โมง ลงไปก็เห็น ลงไปที่บ้านย่าแล้วเขาก็ไปที่บ้านพี่สาวนะเขาก็เห็นลูกๆพี่สาวอยู่บ้าน แต่ว่าเขาเรียนออนไลน์อ่ะก็ไปเล่นกับเขาไม่ได้ ถ้าไปเรียนอนุบาลก็ยังมีเพื่อนเล่นนะ แล้วตั้งแต่เช้าเขาก็เล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยเล่นอยู่ด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าทำกับข้าวเขาก็ลงไปบ้านย่าแล้วนี่ก็ขึ้นมา โอทำก็อยู่ก็ตอนโอทำก็ขึ้นมาขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในบ้าน ไม่มีเพื่อนเล่นนะก็เหงาก็ลงไปหาย่า วันนี้แดดเริ่มออกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นข้างนอก แต่แม่ขอตุนเสบียงว่ะ ไม่งั้นออกไปข้างนอกฝ่าจะเข้ามาหิว กะหล่ำดอก ต้มแบบให้มันกรุบๆอร่อยอ่ะ
Hier da oben.
ถ้าต้มนิ่มเกินไปมันจะเละใช่ไหม อร่อยมากอ่ะ ดีมากเลยใบร็อกโคล่าทอดไข่ ใช้ได้แบบ แทนชะอมได้จริงๆอ่ะอร่อยอ่ะ
Ich kann nicht so.
กับน้ำ พริกกะปิเข้ากันดีมากเลย
Beeilen. Und so viele werden die hier die beiden.
แต่น้ำพริกเหมือนจะเผ็ดเกินไปอีกแล้วอ่ะ
Ja, klar, was ich.
ใส่พริกไม่เคยบรรยาบรรยังเลย
Du kannst du runtertreten. Aber ich kann noch weiter.
อร่อย อร่อยมาก
Verliest die Rutsche. Da muss ich noch viel machen.
แต่วันนี้เดี๋ยวแดดก็ออกแดดก็หุบอะไรก็ไม่รู้ อากาศ
Und das Haus hier.
แล้วก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง
Ich fahre hier. Komm, die zwei kommen.
เผ็ด
Die Feuerwehr.
เผ็ดแต่ก็อร่อย ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ จริงๆว่าอะตำพริกผัก มันได้ว่ามีใบล็อกโคล่าอยู่ทอดไข่ใส่ใบล็อกโคล่าอยู่ ไม่ผิดหวังอร่อย ต้องไปลองกันนะ อร่อยมาก
Aufhören! Komm mit, mit der Beeilen! Komm!
อืม อร่อย แตงมั่งดิ ยังไม่แตงเลย น้ำพริกผักเราคิดถึงบ้าน
Könnt ihr
ที่บ้านเรานี่นะ ถ้ามี
Da muss noch.
ถั่วพูอ่อนมะเขือนะโอ้ย อร่อย
Da muss
แบบนี้ก็กินแก้ขัดไปก่อน
Verlierst die Treppe.
อืม
Da muss ich doch weh.
เยอรมันก็ ตอนนี้
Du kannst
เขาก็ล็อกดาวน์เนาะ ไปจนไปถึงวันที่ 10
Kann ich
เดือน
Feuerwehr sein?
มกราแต่ว่าเขาก็
Aber du kannst dir
มีวัคซีนแล้ว มีวัคซีนให้
so weit.
ฉีดให้แล้วอะแบบว่าเขาก็จะเริ่ม แต่ตอนนี้มันยังไม่อนุมัติเขายังทดลองอยู่กับ
Kann ich wieder
เขายังแบบไม่
Wieder hier.
ให้แบบให้แน่ใจอะให้แน่ใจว่า
Ich hatte so
มันแน่นอนอะไรเงี้ยเขากำลัง
zwei.
แต่เขาก็จะเริ่มฉีดเนี่ยก่อนปีใหม่เนี่ยค่ะ ไม่อาทิตย์นี้ก็เออไม่อาทิตย์หน้าก็ประมาณสิ้นเดือนเนี้ย เขาก็จะเริ่มฉีดให้กับคนที่มีคนกลุ่มเสี่ยงอะกลุ่มเสี่ยงก็พวกพยาบาลหมอ คนที่ดูแลคนชราอะไรเงี้ยเขาจะให้กลุ่มคนพวกนั้นก่อนประมาณจะฉีดให้ก่อนงวดแรกน่าจะประมาณ
Aber ich hatte eine
40,000หรือ400,000 400,000ดีเนาะ400,000คนนะเพราะว่าคนมันมีตั้ง7 ล้านกว่าคนอะมันก็ต้องเอาคนที่แบบมีกลุ่มเสี่ยงต่อโรคก่อนนะแต่ฝากพวกฝากจะมาถึงพวกโอนี่ก็ไม่รู้ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าก็มีคนที่แบบเขาไม่เห็นด้วยก็คือแบบคนต่อต้านคือคนที่แบบว่าไม่ใช่ต่อต้าน คนที่เขาครับ
Vielleicht hätte der die Idee
อ่า
Guck mal hier.
ครับลูก
Das ist
คนที่เขาไม่อยากฉีดอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้บังคับนะเขาก็ไม่ได้บังคับ คือใครอยากจะฉีดก็ฉีด
Die Feuer auch
มันก็เหมือนกันโอ้คุยกับลูกค้าที่ร้านเขาบอกเขาก็ไม่อยากจะฉีดอะไรเงี้ยเขา
Feuer auch
ก็บอกเขาก็มันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนที่เขา แต่ว่าคนที่เขาต้องมีกลุ่มอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือแบบว่าพวกที่หมอพยาบาล คนที่ดูแลคนชราอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องฉีดอ่ะ
Das ist. Was ist hier auf die ganz viele auf die Rutsche gehen?
แต่ว่าประเทศอเมริกากับประเทศอังกฤษอ่ะเขาฉีดให้เรานะ เขาเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนนี้มั้งหรือว่าเดือนที่แล้วเขาเริ่มฉีดตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วมั้งหรือว่าเดือนนี้เริ่มเดือนนี้เดือนน่ะประมาณเนี้ย
Hey!
แล้ว
Abkürzt, Präsidenten.
อเมริกากับประเทศ อังกฤษอะเนาะเขาฉีดให้กับประชาชนเขาแล้ว
Abkürzt, beeilen. Da ich hin.
โอ ก็ไม่อยากฉีดแต่ถ้าโอต้องกลับเมืองไทยแล้วโอต้องฉีด
Wow.
คือมันต้องฉีด
Da muss
ก็ต้องฉีดอะนะเขาอยากกลับบ้านอะ มันก็ไม่ต้องบินกันนะ แต่กับเด็กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องฉีดไหมอะแบบว่า ก็คงจะต้องฉีดอะ ถ้าเอาต้องไปเมืองไทยด้วยมันก็ต้องฉีดอะเนาะ
Alle runter Fahrgäste!
อย่างกับเมื่อวานนะเมื่อ วันอังคารที่ก็ไปซื้อข้าวนะ
Muss beeilen! Hui, out. Hui, out.
วันนั้นยังไม่ได้ประกาศน็อกดาวน์นะ
Out.
แต่ว่า
Hui,
เขาก็จะให้มีไอ้รถเข็นอะ
out. Hui,
ไม่ให้ใช้ทั้งหมดอะ
Hui, out.
คือจะมีคนยืนคอยคุมมาว่า จะเอาเข้าไปได้
Out.
กี่คันอะไรเงี้ย
Out.
นั่นแหละเป็นห้างใหญ่นะเหมือนห้างแบบว่าบ้านเราก็แมคโครโลตัสเลยอะ
Out.
แต่ก็จำกัดคนเข้าอะเมื่อวันอังคารนะ แล้วนี่วันตั้งแต่วันพุธมานี่ก็คือแบบว่าก็ คือไม่จำเป็นก็อย่าเอาเด็กเข้าไปเลยอย่างเงี้ยแม่ให้ไปเข้าไปซื้อของอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำไงได้ถ้าคนแบบพ่อแม่ที่ไม่มีปู่ย่าตายายอยู่ที่บ้านอ่ะมันก็ต้องไปด้วยอยู่ดีอะนะ แต่ทุกคนอ่ะ ที่เข้าไปซื้อของอะจะต้องมีรถเข็นเข้าไปทุกคนคือเขาไม่อนุญาตให้เดินตัวเปล่า คือเขานับจำนวนรถเข็นว่าคนอยู่ในนั้นได้กี่คนอะไรเงี้ยคนที่เข้าไปในร้านอะ
Du Jakob, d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 er
แล้วก็เมื่อวันอังคารเอ้ยเมื่อวันพุธเมื่อวานเนี่ยใช่ไหมเออ
Jakob.
ผมก็คิดว่าเออเด็กๆคงจะไปโรงเรียนมั้งอะไรเงี้ยแต่เขาบอกแม่เออลงไปบ้านย่าย่าก็บอกไม่ได้ไปเรียนออนไลน์กันหมดทั้งสามคนแต่ว่าในชั้นของคนเล็กอะชั้นของหลานคนเล็กอะ
Du bist der Meine Mama.
มี
Nein, du bist deine
มีเด็กไปได้สักไปที่โรงเรียนสามคน ห้องชั้น
Genau noch meine
ชั้นเรียนที่ของหลานคนเล็กกันนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เขาอะอาจจะเป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรเงี้ยไปเป็นหมอเป็นอะไรที่แบบต้องทำงานเนอะไม่มีคนอยู่บ้านดูแลเงี้ยเขาก็ไปที่โรงเรียนเมื่อวานนะเมื่อวานอะเห็นย่าบอก ส่วนหลานๆก็คือเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านหมดเลยสามคนแล้วเช้ามาก็นะคะห้องใครห้องมัน ส่วนต้นบุญก็จะไปเคาะจะไปเล่นเห็นไงคะเห็นพี่ฟิลิกเดินออกมา มาเอาน้ำในครัว แล้วก็ลงไปบ้านย่าแล้วได้ยินเสียงเขาก็เลยเปิดประตูไปบ้านป้า บอกว่าพี่ฟิลิกอยู่บ้าน แล้วตอนนี้ก็
Aua.
อยากจะลงไปอย่างเดียว ลงไปย่าก็ต้องคอย <laughs> จนกว่าเขาเรียนแต่ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วมั้งวันนี้เริ่มบ่าย 2แล้วอะก็คงจะใกล้ใกล้เลิกแล้วแหละ อื้อหือของเล่นของสนุกประมาณสนามรบดีๆนี่นะเยอะมาก เหมือนผักจะยังไม่ยุบเลยนะ แต่ข้าวนะหมดไปแล้วเพราะมันเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดแต่อร่อยอะน้ำพริกก็อร่อยมากไอ้กะปิอร่อยมากเลยอะกะปิเราซื้อมาจากร้านเอเชียนะตาแผ่นไทยนอสิงผมไม่เคยกินอ่ะ ไม่เคยซื้อมาเราก็ลองมาสั่งไม่อร่อยเว้ยอืมใบ Rucola หมดไปครึ่งแล้วมั้งอร่อย เหมือนจะกินได้3 วันเลยอะเยอะจัด คือเอามาต้มหมดเลยนะเพราะว่านี่โอ้ซื้อมานานแล้วอะหลายวันแล้วอะเราก็ต้มหมดเลย เดี๋ยวถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวจะใส่ห้องแข็งไว้ เดี๋ยวเพราะนั้นอยากจะกินก็ค่อยเอามาออกมาอุ่น
Mama,
อืม
I like cool.
อืม Sieht lecker. Komm mal her. อือหืออืมชอบชอบชอบ
Ich will auch Nudeln.
นั่นแหละที่ดูเดือดอะไรข้าวลูกอ่ะเนี่ย
Ich will auch haben.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเช็ดน้ำมูกก่อนเช็ดน้ำมูกก่อนเช็ดน้ำมูกก่อนลูก
Papa.
เช็ดปากด้วยอื้อหือ
Mama, wir eine Kuchen bauen.
Ja, kannst du mal Kuchen backen für Mama, ja?
Ja.
Oh, nee, nee, nee. Wenn Mama fertig, okay?
Ja, kannst du.
Okay, ja, Moment. แม่กินข้าวเสร็จก่อนลูก แม่จะอิ่มแล้วเหลือคำหนึ่งนะ คำสุดท้ายแล้วจะอิ่มแล้วจริงๆ หมดแล้ว อร่อยจนหยดสุดท้าย กับใบร็อกคูล่า อร่อยจริงๆ ทอดเหมือนกับทอดไข่เจียวธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าแค่ใส่ไปเหมือนกับแทนใบร็อกโคล่านะเอ้ยแทนใบชะอม อร่อยค่ะ คลิปนี้โอก็ฝากไว้แค่นี้นะอิ่มแล้วเดี๋ยวไปตามเตรียมไปล้างหม้อล้างไหก่อนแล้วก็จะพาทุกคนออกไปเล่นข้างนอก คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ